ตรงนี้เนี่ยนะครับ ปูปูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปื๊ดวิ่งไปนี่ ขอบนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีคิ้วทองด้วย สองฝั่งซ้ายขวารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเค ด้านนี้ใช่ไหมครับ ด้านหลังมานะครับ ใช่ไหมฮะ ด้านหลังตรงประกบชนตรงไหนไม่รู้นะแซม
ครับผมชนครับ
ชน ชนเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไล่มานี่ ไล่มา ไล่มานี่นะครับ ชนกับตัวนี้ครับ สองฝั่งซ้ายขวา นี่คือกาบข้างนะครับ แล้วก็ปิดคิ้วทอง ชื่อสีทองทำให้ดูสวยขึ้น รอบ แล้วก็คิ้วตรงบันไดด้วย
อีกอันหนึ่งแล้ว ไปอีกอันหนึ่ง